ตึ้ง ตึ้ง มาหน่อยฮะมาหน่อยมาหน่อย เฮ้ย โอเค scatter มาสี่ตัวอย่างนี้ ขอจบขอเกมจบไปเลย ขอจบจบขอจบจบอ่าไหลได้มากกว่านี้นะ ไหลได้มากกว่านี้นะไป ไปได้ไปอีกฮะไปได้ไปอีก ปึ๊บอือ สวยเต็มหน้าหนึ่งที สวยเก้าสิบเก้าบาทมาอีกมาอีก โอ้ยตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้น
คำเตือนไม่เกรงใจใคร คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้ เช่น การเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า สิบแปด ปี ก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้ง จะดีที่สุด For
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมช่อง แอด เค Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม mahjongway นะ ภาคที่สองนะครับผมก็มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะไหนๆก็ได้เข้ามาขนาดนี้แล้วก็จัดเลยแล้วกันไม่ให้มันเสียเวลาเลยมากมายก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนิดเดียวก็พอแล้วโอเคครับมา วันนี้มีทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเปิดเทอร์โบวันนี้จะเล่นเกมเร็วนะเกมเร็วแค่ไหนไปดูกัน ไป เอาแบบจวดจ้าดแบบ นี่ไง จบเร็วๆไปเร็วๆจบเร็วๆฮะวันนี้ ไปเร็วๆจบเร็วๆฮะวันนี้ ไป ไป ไปอีก ไปอีกอย่าเพิ่งจบ อือหือ ไป ไปได้ไหลไปครับ จะมาไหลแค่สิบหกบาทมันใช่ไหมเนี่ยฮะ มาไหลแค่สิบหกบาทมันใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่มั้ง เฮ้ย เฮ้ย สี่สิบเอ็ดบาทจะจ่ายเท่านี้จริงๆเหรอ จะจ่ายเท่านี้จริงๆเหรอไปอีกดิ <laughs> แต่นี่มากกว่านี้นะ แต่เท่านี้นี่คือ งองหน่อยเลยแล้วเนี่ย หน่อยเลยแล้วเนี่ย ไปอีกฮะไปอีก ฮึบ โอเค โอเค ไปไปได้ไปอีก ได้มาห้าสิบเก้าบาทจริงเหรอ เบ็ดสองนะเว้ยขอสักร้อยไม่ได้เหรอ สักร้อยมันก็ไม่ให้ จิตใจทำด้วยอะไร ขอสักร้อยก็ไม่ให้หรือไงแล้ว อืม เองเลยอะ ไปฮะขยับเบ็ด ฟึบสวย สวย ไหลไป โอเค ร้อยสี่บาท ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะถ้าร้อยสี่ก็เยอะกว่า free game เมื่อกี้ดิแต่นี่ก็ bet สามแล้วว่าไม่ได้ bet สามฮะว่าไม่ได้ ฮึบ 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 อืม ได้อยู่นะแปดสิบบาท ไปไป ฮึบ สวย ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ทำไมมันเงียบงี้ล่ะ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย bet สามใช่ไหมเนี่ย หรือมันไม่มากับ bet ขี้วะ สงสัยมากับ bet คู่ฮะอ่ะต้องลอง เออ ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ อย่างนี้ใช่แล้วล่ะ มันอยู่กับ bet คู่แน่นอนฮะวันนี้ bet ขี้ไม่จ่ายมากับ bet คู่ล้วนๆวันนี้ เอาดิ ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค ไป ได้อยู่นะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ สี่ร้อย ดันทุหลังยังเว้ย free game ไปไหนหมด free game ไปไหนหมด สวยยี่สิบสามบาท สวย ไหล มาดิ มาดิ bet หกไหมล่ะ bet หกไหมล่ะ bet หกไหมล่ะ อืม นี่ ไป ไป ร้อยยี่สิบ สวยๆ free game ยังไม่เข้า free game ยังไม่เข้า อึ๊บ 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 ไป ไปได้อีก ไปได้อีก อึ๊บ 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 สวยครับ อ๋อ อืม ยังยังยัง มาหน่อย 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 เงียบเกินไปละ เงียบเกินไปละ พี่เกมอะไปได้หมด ลงมาหน่อยพี่เกมอะ เอ้ย จะเงียบแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ ตึ้ง ตึ้ง มาหน่อยฮะ มาหน่อย มาหน่อย เฮ้ย โอเค scatter มาสี่ตัวอย่างนี้ ขอจบ ขอเกมจบไปเลย ขอจบจบ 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 สวย ไหล ไหลได้มากกว่านี้นะ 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 ไป ไปได้ไปอีกฮะ ไปได้ไปอีก ฮึบ อือหือ สวย เต็มหน้าหนึ่งที สวย เก้าสิบเก้าบาท มาอีก มาอีก โอ้ย ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น อือหือ เรียบร้อย เงียบเชียบดีจัง เงียบเชียบดีจัง ไปติดเงียบซะแล้วไง ไปติดเงียบซะแล้วไง เอ้ย อีกสองรอบฮะ อีกสองรอบ มาไหม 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 สองร้อย สวย มาไหม ต้องมาแล้วแหละ โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ สองพันสองร้อยหกสิบสี่ สองพันเลยเหรอ ปึ๊บ โอเคไม่เป็นไร จบพันหนึ่งก็สวยดีฮะทุนร้อยหนึ่งจบพันหนึ่งก็สิบเท่าโอเค ไม่แย่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม